พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประภัศร พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประภัศร เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเกศ ในรัชกาลที่ 4 เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2397 เมื่อครั้งยังทรงพระชนม์ สมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภัศร ทรงสอนหนังสือไทย ประทานหม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุล พระธิดาใน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ กับหม่อมใหญ่เทวกุลณอยุธยา อดีตอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนราชินี และโรงเรียนราชินีบน ผู้ทรงมีคุณูปการอย่างยิ่งแก่วงการศึกษาของสตรีไทย ในปี พ.ศ. 2436 พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภัศร ทรงเข้าร่วมก่อตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามขึ้น โดยทรงดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการินี ทรงร่วมออกทุนทรัพย์ตั้งเป็นสภาขึ้นในคราวแรกเป็นเงิน 1,200 บาท พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภัศร สิ้นพระชนม์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2469 สิริพระชันษา 72 ปี พระราชทานเพลิงพระศพเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พ.ศ. 2471 ณ พระเมรุท้องสนามหลวง ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระโกศกุดั่นน้อยทรงพระศพ และแขวนฉัตรโหมดทอง 5 ชั้นที่พระโกศ แวดล้อมด้วยเครื่องราชอิสริยยศ พระอิสริยยศตามลำดับดังนี้ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าประภัศร พระเจ้าน้องนางเธอพระองค์เจ้าประภัศร และพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภัศร เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 1 ปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 2 ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายใน เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 2 ทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายใน เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 4 ชั้นที่ 2 เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 5 ชั้นที่ 3 เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 6 ชั้นที่ 2 และเหรียญจักรพรรดิมาลา